วันนี้นะครับพี่ KTP ก็จะมาสอนวาดลูกโป่งแบบง่ายๆกันนะครับ คือน้องๆหนูๆทำได้เลยนะ วาดตามพี่มาเลยนี่ลูกโป่งปึ๊บ ร่างตามก่อนนะครับ เดี๋ยวขอร่างก่อนก็ได้นะครับแป๊บหนึ่งครับขอร่างแป๊บหนึ่งนี่ ลูกโป่งนะครับ เดี๋ยวขอร่างแป๊บเดียวนะใจเย็นนะครับ ใจเย็นๆขอร่างแป๊บเดียวนะครับ นี่ลูกโป่งนะครับ ขอร่างแป๊บเดียวร่างเสร็จแล้ว เราก็มาลงหมึกดำกันเลยนะครับ ลูกโป่งจะเป็นลักษณะนี้นะครับ ร่างตามมาเลยลูกโป่งนะครับร่างตามมาเลยนะครับ ก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับลูกโป่งนะครับปึ๊บ ร่างตามมาก่อนเลยนะครับโค้งมาเลยให้สุดกำลังเลยครับปึ๊บ เห็นไหมครับมาร่างได้ยังน้องๆร่างตามไปยังครับลูกโป่งนะครับ นี่นะครับ ร่างลูกโป่งมาก่อนปุ๊บตีโค้งให้สุดๆไปเลยตีครับ ปึ๊บลูกโป่งนะครับ นี่นะครับร่างตามมาเลยนะครับตีโค้งไป ปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บนี่นะครับ ปึ๊บปั๊บ ปึ๊บร่างตามแล้วหรือเปล่าปึ๊บนี่ลูกโป่งนะครับเราก็ได้ลูกโป่งแล้วนะครับผม ลูกโป่งมีภาษาอังกฤษว่าอะไร B A L L O O N อ่านว่า Balloon นะครับ B A L L O N O O N นะครับ Balloon นะครับ ภาษาอังกฤษนะครับผมนะแล้วก็มีภาษาอังกฤษสอนด้วยนะครับเดี๋ยวถึงคราวระบายสีกันแล้ว ถึงระบายสีแล้วนะคะเราใช้3สีก็ม่วงเขียวแดงนะครับวันนี้นะครับมาดูกันครับผม เริ่มนี้เลยครับแดงก่อนเลยครับ ปึ๊บนะครับระบายเต็มไปก่อนเลยนะครับไม่ต้องสนใจเลยทั้งนั้นระบายเต็มไปเลยนะครับ เห็นไหมระบายสีหลักๆก่อนว่าเราวางสีเราจะวางสีอะไร ตรงไหนยังไงนะครับนี่ไหม ระบายไปเลยนะครับไม่สนใจเกินก็ไม่เป็นไรนะครับ ระบายตามที่มาเลยนะครับไม่ต้องคิดมากครับการระบายลูกโป่งนะครับ เราจะมาเก็บสีกันแล้วครับผม เห็นไหมครับระบายง่ายๆเห็นไหม ไม่ยากเลยนะครับ พี่จะสอนระบายง่ายๆเห็นไหมลูกโป่งครับ จึ๊บจับจึ๊บปั๊บเห็นไหม เราก็เว้นตรงนี้สักหน่อยนะครับเป็นเงาเป็นเงา เห็นไหมครับระบายตามมาเลยนี่ ทันไม่ทันบอกกันด้วยนะครับ เดี๋ยวพี่ได้เขียนรอได้นะครับ นะครับ อยากให้วาดอะไรทักมาเลยนะครับ เดี๋ยววาดให้ชมครับผมนะ ช่วงนี้ว่างนะครับ หายป่วยมาแล้วครับ ว่างแล้วนะครับ ช่วงนี้นะครับ นี่ไหน ระบายไปเลยนะครับ สวยงามยังครับ เห็นไหม จะวนจะขีดจะเขียนอะไรได้หมดนะ น้องๆหนูๆนะ อันนี้ระบายแบบง่ายสุดๆเลยนะครับ ไม่ยากนะครับ ยากไปบอกกันด้วยนะ เห็นไหมครับ ปึ๊บนี่ระบายให้เต็มเลยสี เห็นไหมครับ สวยไหมครับ นี่ระบายให้เต็มไปเลยนะ สวยไหม สวยไหม นี่ ต่อไประบายสีนี้มั่ง สีเขียว เห็นไหม นี่ระบายไปเลยนะครับ เว้นช่องสีไปหน่อย เว้นช่องแสงนะครับ พูดผิดนะครับ ระบายตามพี่มาเลยนะฮะ เห็นไหมครับ ลูกโป่งนะครับ ไม่ต้องคิดมากนะ ระบายตามมาเลยครับ นี่ง่ายๆง่ายๆเห็นไหม ง่ายเปล่า ง่ายเปล่า นี่วนๆก็ได้เห็นไหมครับ ระบายไปเลยให้สวยเลยนะ น้องๆคิดว่าสวยเปล่า บอกกันด้วยครับ อันนี้ยากไปไหม ยากกรุณาบอกกันด้วยนะครับ ก็ได้รู้นะครับ พี่ได้วาดง่ายๆเลยนะ ต่อไปถึงสีนี้แล้ว สีม่วง เราก็ทำสีไว้ก่อนนะครับ เว้นก่อน เปิดแสง เปิดแสงนะครับ เห็นไหม ระบายไปเลย อย่างที่บอกนะ จะวน จะขีด จะเขียน จะอะไรก็ทำได้หมดนะครับผมนะ เห็นไหม ระบายไปเรื่อยๆเลยครับ ไม่ต้องคิดมากนะ จะวน จะขีด จะเขียนอะไรได้หมดนะจ้า เห็นไหม ระบายตามพี่มาครับ ถึงไหนกันแล้วน้องๆหนูๆบอกเลยนะครับ พี่จะทำให้ช้านะครับ น้องๆก็จะทำตามได้นะครับ การระบายสีนะครับ ช่วยเราฝึกมือนะครับ ไม่ให้เครียดนะครับ เหมือนไม่มีอะไรทำเงี้ย เอาสีหรือปากกาอะไรมาก็ได้ มาวาดนะ นะครับ เราก็ได้ไม่เครียดนะครับ นี่ เหมือนเราได้ทำงานนะครับ เรามีเวลาทำงานนะครับ ทำงานแล้วได้งานศิลปะมาชิ้นหนึ่งนะครับ เห็นไหมครับ นี่ก็เป็นงานศิลปะครับ เห็นไหมครับ สวยไหมครับ นี่ฮะ ลูกโป่งง่ายๆเลยครับผม คราวนี้เราก็ นะครับ เก็บแสงนะครับ นะ ใช้สีเขียวมาระบายทับสีแดง เห็นไหมครับ เขียวมาระบายทับสีแดง เห็นไหม เกิดเป็นเงาที่สวยงามไหมครับผม นี่ ปึ๊บ ปึ๊บ เห็นไหม นี่อ่ะ ต่อไปสีแดงก็มาทับสีม่วงเห็นไหมครับ นี่จะวงจะอะไรก็ได้เห็นไหม วงไปเลยนะครับ จะเพิ่มน้ำหนักเห็นไหมครับ เพิ่มน้ำหนักตรงนี้นะครับ นี่ระบายไปเลยเห็นไหม ทำให้สวยขึ้นไหม นะครับ ต่อไปสีแดงก็มาวางตรงนี้มั่งนะเห็นไหม นี่วางมาเลย วางตรงเขียวมั่งเห็นไหมครับ นะ นี่การเพิ่มน้ำหนักครับ นี่นะ จะวนจะอะไรก็ได้เห็นไหม สวยไหมเอ่ยนี่อ่ะ นี่อ่ะถ้าเกิดยังเข้มไม่พอนะครับ สีม่วงลงมา นี่นะสีม่วงลงมาครับสีม่วงลงมาเห็นไหมวงก็ได้เห็นไหม คือให้มีลูกเล่นนะครับให้เราไม่เบื่อการระบายสีนั่นเองนะครับเห็นไหม เห็นไหมเห็นไหมทับสีไปเลยนะ เราก็ได้ไม่เบื่อเนาะ นะ เหมือนเราเล่นกับสีนะครับเห็นไหมสวยขึ้นไหมครับ เราก็เติมสีเข้าไป ให้เขียวเข้มอีกเห็นไหมให้เขียวเข้มอีกจะได้สวยขึ้นมาอีกเห็นไหม เพราะสีเราสามารถทับกันได้อีกนะครับนี่เห็นไหม สนุกกับการระบายสีนะครับอยากให้สนุกกับการระบายสีนะครับเห็นไหมไม่ต้องคิดมาก ที่ทำอย่างนี้คือให้บรรยากาศของสีนะครับเข้ามารวมกันนะครับอยู่ในบรรยากาศเดียวกันนะครับ ภาพจะไม่ลอยออกจากกันนะครับเขาจะสวยงามของเขานะเห็นไหม เห็นไหมสวยไหมครับ นี่ลูกโป่งครับวันนี้ได้แล้วลูกโป่งนะครับพี่ก็เขียนเสร็จแล้วนะเซ็นลายเซ็นทุกครั้งครับ KTPCLASSIC KTP Classic นะครับวันนี้ราดลูกโป่งเรียบร้อยแล้วครับน้องๆอย่าลืมติดตามช่องพี่ด้วยนะจ๊ะ บ๊ายบาย